ยินดีต้อนรับทุกท่านรู้จักกับแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุด Kindred นักล่านิรันดร์
Without the other.
Kindred เป็นแชมเปี้ยนประเภท jungle ที่มีความสามารถในการโจมตีได้อย่างรวดเร็วต่อเนื่อง และล่าค่าหัวศัตรูตามเลนต่างๆ สกิล passive Mark of the Kindred ติดเครื่องหมายศัตรูเป็นเป้าหมายการล่า
Always
เครื่องหมายจะแสดงผลเมื่อโค่นล้มเป้าหมายได้ เครื่องหมายจะมอบโบนัสระยะโจมตี สกิลที่หนึ่ง Dance of Arrow พุ่งตัวและยิงลูกศร สกิลที่สอง Wolf Frenzy สกิลติดตัวเคลื่อนที่และโจมตีเพื่อรับ stack เมื่อ stack เต็มจะ heal จากการโจมตีถัดไป Wolf จะติดเครื่องหมายพื้นที่และโจมตีศัตรูด้านใน cooldown ของ Dance of Arrow จะลดลงขณะอยู่ในพื้นที่ สกิลที่สาม Mounting Dread slow และติดเครื่องหมายเป้าหมาย โจมตีเพื่อเพิ่ม stack เมื่อ stack เต็ม Wolf จะสร้างโบนัสความเสียหาย สร้างความเสียหาย critical แก่เป้าหมายที่มีพลังชีวิตเหลือน้อย สกิล Ultimate Lamb Respite อวยพรพื้นที่โดยรอบ unit ในอาณาเขตจะฆ่าไม่ตาย heal ทุก unit เมื่อการอวยพรสิ้นสุดลง ให้พวกมันได้รู้ซึ้งถึงโฉมหน้าแท้จริงแห่งความตาย เตรียมตัวเป็นเจ้าของแชมเปี้ยนสุดโหด โดดยิงไปมา พร้อมล่าศัตรูทุกเลนกับ Kindred ได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ในเกม League of Legends Wild Rift อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ
Every life.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม สี่แสน คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ ไอ จี Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ไอ ดี ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ